Yes, we really have to go. We're gonna get out of here. I'm gonna get us out of here. I'm gonna get us out of here.
ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องซีเกมเมอร์นะครับ ก็ เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุหนึ่งนะทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเออ เพราะวันนี้ผมจะลงคลิปแล้วแต่ว่า ก็คือผมลงแล้วนั่นแหละแต่ว่าคลิปมันโดนลบแต่ว่าเออ มันมีเนื้อหาแบบยังไงอ่ะอันตรายเกินไปแต่เพราะว่าผม ทำคลิปเอ่อเล่นกับไฟนะเป็นมังกรพ่นไฟนะทุกคน เออ มันก็เลยอันตราย มันก็น่าจะมีความอันตรายอยู่นะ เออ ก็คลิปมันลงไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องมาลงใหม่นะ ก็คือคลิปที่ผมจะลงใหม่พรุ่งนี้นะน่าจะเป็นวัน อาทิตย์ เออ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ ตอนนี้ผมก็ถ่ายวันเสาร์วันที่ห้านะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเดต เจ้าเรือนี้ให้ดูนะ เนี่ย มันจะเป็นเรือเสือกนะ ผมได้ไปเอ่อเจียด้านหน้าออกแล้วเห็นไหม เนี่ยเจียด้านหน้าออกแล้วไม่เห็นในกล้องเห็นเปล่านะ มีลูกหมานอนอยู่แล้วเออ เนี่ย อันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ตอนนี้ในคลองไม่รู้ว่าน้ำแห้งเยอะแล้วหรือเปล่านะ แต่ที่ว่าไปดูวันนี้เนี่ยน้ำก็แห้งตรงเยอะแล้วนะ แต่พรุ่งนี้ ผมก็น่าจะไปถ่ายให้ดูนะ อยากถ่ายเรือเสือกด้วย เออ ยังดีที่ว่าผมคิดคอนเทนต์ออกทันนะ เออ ถ้าคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ย ก็คือ อาทิตย์นี้ไม่ได้ลงเลยนะ เออ ไม่ได้ลงสองคลิปเลยเออ นี่ ดีที่เอ่อคิดได้ทันนะว่าต้องลงคลิปอะไรเนี่ย ว้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วจะวิ่งดีไหมนะ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันเลยนะว่าเรือมันจะวิ่งดีสักแค่ไหนเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตไปเข้าบ้านก่อนนะตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วจะจะนอนละเออ แต่ชุดนอนเหมือนเดิมนะถ่ายคลิป โคตรสุดเลย อ่ะไปดูกันเลย มีเสียงรบกวนหน่อยนะต้องขอโทษได้นะก็ เจอพรุ่งนี้ไป
A few moments later.
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะทุกคน หลังจากที่เมื่อคืนคุยกันได้แป๊บเดียวต้องเข้าไปนอนละเออ เออ เออ เรือ อันนี้ก็คือเรือนะ โอเค ไปเอาเลย เราจะเดินเข้าป่าอะไรวะ อุ้ย ต้องระวังเดินเข้าป่าเฮ้ยอะไรวะเดินไปทางนี้ อันนี้เออ และนี่คือคลอง
เยี่ยนหนักโคตรเยอะ
และนี่คือสิ่งที่ชั้นดี เชื่อควรได้แนะนำนะ และนี่ก็คือน้ำโหน้ำดีนะ
เองหมดแล้วก็ไปเยอะนี้
และคิวอ่ะ ไปเดินกันเลย ฮ่าฮ่าชิวชิว ไม่ต้องใช้ไม้ไม่ต้องลำบาก เดินชิวๆเลย นี่ ตรงนั้นเราน่าจะเล่นได้นะ ไปตรงลุงเลย โอเคตากล้องมาเลย เดี๋ยวลง ลง มันสูงมากเลย ถ้าวิ่งลงมาคือหน้าอาจจะหน้าคว่ำมาดูดิ สูงมาก ใจดูสูงแค่ไหนนี่ผมลงไปด้านล่างนะ และนี่ก็คือความสูง ว้าว และคือตากล้อง เยโด มีการชูนิ้วกลางด้วยหรือนิ้วนางก็ไม่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวผมว่าเราน่าจะไปเล่นกันเลยนะ อะไรดังวะ
เอากระเป๋าวางไหมพี่บอล
โอเคเราจะเดิน ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราหาสถานที่เล่นก่อนไปตากล้อง ลงแม่น้ำกันเลย นี่อาจจะเป็นสองสามอาทิตย์ที่ผมได้ลงมาในแม่น้ำแห่งนี้นะ เอออัดไปกี่นาทีแล้ว สองนาที ไม่ลึกนี่ไม่ลึกไอ้น้ำดำว่ะ วันนี้ถ้ากล้องตกนี่คือชิบหายเลยนะ อู้น้ำเย็นนะ
ก็ลงดีกว่าเพื่อนน้ำ
ว่าไปเมื่อกี้ ไอ้รองเท้าใครวะ
โอ้ย
มีสิ่งแปลกปลอมเยอะแถวเนี้ย โอเคตากล้องถือเลย ถือดีๆนะมึงถือไหมกลัวตกจับดีๆนะพี่ นี่เรือ ก็เรือผมได้ไปทำใหม่มาแล้วนั่นเองก็ได้เราได้เกียร์แล้วเนี่ย เรือหน้าเห็นไหม เป็นที่ราบเห็นไหม ที่ได้โต้กับน้ำได้แล้วก็คือหาง สิ่งก็ทำทำง่ายๆไอ้ตัวนี้ถ้าใครอยากจะทำนะทำง่ายๆเลย ก็หาไม้แผ่นบางๆก็ไม่ต้องบางเยอะประมาณเท่านี้ หรือใครจะเอาบางกว่านี้ก็ได้ให้มันหนักน้ำหนักมันจะได้เบานะนี่ ก็ไปจะเก็บรายละเอียดไอ้ตรงนี้ไม้มันแตกนะผมก็เลย ทากาวแล้วก็เอาขี้เลื่อย แล้วก็ทำนะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเรือจะไปดีไหมนะแต่ลอง นั่งมาบกก็ได้ไม่เป็นไร ไม้อะไรวะ นี่เห็นเรือปะ ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม เดี๋ยวเราจะดูว่าเรือมันไปแค่ไหน กล้องตามเรือด้วยนะ ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมานะไม่เปลี่ยนชุด
น้องคือกางเกงใน
มาแบบ basic basic เลย เดี๋ยวว่าเราไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวฝั่งนี้น้ำมันลึกไปหน่อย ไปตากล้อง ตัดคลิปเลย ตามมาเลยทุกคน เอากล้องมาก่อนเอากล้องมาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตกเดี๋ยวมึงเดินยาก ไป เดินเลย เมื่อกี้ฝั่งนู้นน้ำลึกนะดูเปียกเลย ไม่รู้เห็นเปล่านะ
ไปยังไงวะ
และนี่ก็คือคำถามเดี๋ยวโยน
ไปนี่ป่ะ
โยนกันไปก่อน
ไม่มึงไปข้ามก่อนเดี๋ยวกูมีกล้องให้
เดี๋ยวกลัวไม้เอาก่อน จริงๆอ่ะ ไม้ไม้โอ้โห เวียนได้ลำบากที่สุด โอเค
เนี่ยของกล้อง
เดี๋ยวเชือกอะไรวะ กับดักเปล่าเชือก ไม่รู้อย่าเดินข้าม ถ้ามันเห็นเชือกแบบนี้อย่าเดินข้ามนะไม่รู้มันเขาทำอะไรหรือเปล่า อาจจะมีเครื่องมือไสยศาสตร์ก็ได้นะ เคลียร์พื้นที่กันก่อน และคือตรงนี้ที่เรามาขุดหลุมกันไว้นะ นี่
เฮ้ยเฮียปูอยู่ด้วยกัน
ไหนอะ
นี่ปูตัวเล็กอะนั่น
เฮ้ยมีหอยกาบด้วยวะดูดิ
เฮ้ยก่อนที่เราเลี้ยงมัน
ใช่หอยกาบที่เราเลี้ยงไว้
ไหน
หายดูดิ
เนี่ยตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
น้ำลดไง นี่เฮ้ยตรงนี้มีเฮ้ยตรงนี้ก็มีตายแล้ว เฮ้ยนี่ไงอ่ะหอยเชอรี่
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยนี่น้ำตื้นกับน้ำลึกอันไหนไปดีกว่า เล่นสนุกนะไอเรือเนี้ย เอาจริง แต่มันอยู่ที่แรงส่งด้วยนะว่าแรงส่งจะดีแค่ไหน นี่ถ้าผมเอาชุดว่ายน้ำมาอาจจะเล่นได้เยอะกว่านี้ โอ้โห ขึ้นบนกองทรายเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าอีกทีตากล้องอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจะดูนะ อุ้ย กี่นาทีแล้ว
สามนาทีแล้ว
น้ำตื้นนะ เมื่อกี้ที่คุยกันไว้ประมาณคุยว่าถ่ายประมาณห้านาที แต่ตอนนี้เราสิบสองนาทีแล้วมั้ง
สิบสามแล้ว
เออ ถ้ารวมตัดก็ได้น่าจะเหลือประมาณสิบนาที
อืม
นะ ครั้งสุดท้ายตากล้องจะไม่ทันนะ
ทันทัน
เรือแหกโค้ง ไป <coughs> ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็คลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ